ก็ขณะนี้ก็ได้อยู่แก่งคันสูงอำเภอชานุมานนะครับ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญ ใสๆนักท่องเที่ยวค่อนข้าง น่าจะมาเยอะอยู่ครับวันนี้ บรรยากาศดีสุดยอด ก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญของเราครับ
บางลาย่างลงไปในแพ ทางหน้าแห่งเป็นตะนัง นี่ย่างลงทางผีก็ได้เขา
วันนี้เราก็ได้มาที่แก่งคันสูงอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะครับ
มาบันไดทางผีก็ได้
เมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้นักท่องเที่ยวก็เลยไม่เยอะครับ แต่บรรยากาศ สุดยอด น่าเล่นมากครับบรรยากาศ
ตอนเช้านะเขาเจ้าไปนั่งบ่เด้อ
แพก็ค่อนข้างกว้างดีครับ เหมาะสำหรับ ครอบครัวใหญ่ที่จะพากันมาเปลี่ยนบรรยากาศ นั่งรับประทานอาหารริมโขงชมวิวครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศลาวหรือสปป.ลาว เสียดายวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเล่นครับ <laughs> แค่แวะเข้ามาดู เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างกันแล้วกันครับ เผื่อมีใครสนใจอยากจะมาเที่ยวที่แก่งคันสูงอำเภอเชียงมานจังหวัดอำนาจเจริญของเราครับ ดูครับ น้ำไหล สวยงามมากครับ น่าเล่นมาก แพก็มีเยอะครับ น่าจะรองรับนักท่องเที่ยวได้ มากพอสมควร ดูครับบรรยากาศด้านล่าง ก็ น่าเสียดายไม่ได้มาเล่นครับวันนี้ สวยงามจริงๆ ดูครับ เมื่อคืนฝนก็ตกแรง น้ำไหลเชี่ยวเลย